ปาดปิ้งปลา ปิ้งปลาปุกลุกแท้ๆพี่น้องครับมื้อนี้ ปื๊ดข้าวปุ้น นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศหน้าบ้านก็เราไปกองกันจะพุ่นเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ยมาสายสู้มาพี่ เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับหลังจากไล่สด แมวล่าแล้ว เอาผู้ใดเนี่ย ผู้ใดนี่สวัสดีครับผู้ใดนี่คือไปตาหักตัวนี่
น้องหญิงชาชาไข่มุกค่ะ
โอ้ยนี่บอกเขาเจ้าเอิ้นซ่าไข่มุกซ่าไข่มุก
แมนค่ะ
บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
แซ่บแล้ว
ใส่ล่ะผู้บ่าวบ่ใส่ล่ะผู้บ่าว
แซ่บระวังสุด
ผู้บ่าวบ่ใส่ล่ะ อุ้ยอุ้ย
ตกใจไปเลย
เอาผู้บ่าวยังก็ไปนั่งไกลแต่ผู้บ่าวผู้สาวเอิ้นอยู่เบีย โอ้อาเออา
โอ้อ้าวเออเออเอ้ยเอ้ย
มานั่งไกลๆผู้สาวแน่
โอ้ยังไปนั่งใกล้อยู่อีกสักคราวเดี๋ยวจะไปนั่งใกล้อยู่
มาเด้อมาเด้อ
เออเดี๋ยวผมจะไปนั่งใกล้ผม
โอเคโอเค
ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนทีวีเลย
โอ้แก้วแก้วแก้ว ทางในเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันนั่น เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
เราตำบักหุ่งกันอยู่
โอ้ตำบักหุ่งอยู่
ครับผม
โอ้คุมงานเองเลยทางนั้นเนาะไอ้การใช้เราคุมงานเองเลย
เราคุมงานเองเลย
เออเอาจัดไปอ้ายเอ้ย อ่ะ หลังจากที่ไล่สดแมวสระลาแล้วก็เลย ซ้อนุชเพิ่นก็เลยเฮ็ดกับปุ่น กับอันปลาในปุกลุกเป็นอันยกสะดุ้งมา น้ำท่วมเพิ่นไปยกสะดุ้งมาปลาปุกลุกนี่เนี่ย
อืม
ก็เลยจะมาจวดจ้าดกันหน่อย วันนี้ได้ลงคลิปหรือยัง
ยังค่ะ วันนี้ลงคลิป
วันนี้ไลฟ์สดด้วยกันมันมากเลยสนุกมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
ร้องเพลงด้วยเนี่ยวันนี้
แมนค่ะแอลลันปัดลันปัดค่ะ
โบ้ ยเอาลันปัดลันปัด แน่นอนขนาด
ล่าสุดจำไข่แน่ที่ว่าจำคีย์ได้จำเนื้อได้
เตี้ย อ๋อครับ
เล็กน้อยแล้วปานกลาง
เอาถือว่าโอเคนะไอ้ว่าผ่านเลยโอเคเลย สร้างยังยิ้มบุยๆเลยสร้างนั่งมีเสียงยิ้มบุยเลยสร้าง
อีเกี่ยวอย่างกับผม
ดูก็เคินเลย
เอ้า
เห็นหน้าไอ้สายคือดูก็หัวเด้
โอ
ดูมีความสุข้โหลดที่ได้เห็นหน้าเรา
มีความสุขเลย ปาดสร้างเอ้ยเขาว่ามีความสุขเลยสร้างเอ้ยความดิบและความเพิ่มบ่มาไกลเลยสร้างเอ้ยเอาความสุขอย่างเดียวเด้อ ไปจังไหนในเฮือนน่ะเนาะเนาะคือหลายแต่เนาะจังในเฮือนน่ะเนาะ อีหนูอีหนูมานี่ด้วย <laughs> สุดที่อย่างของเธอนี่หนูมาเบิ่งนะมันคือผ้าม่านแท้ ปาด
เดินมานี่หน่อยเดินมานี่หน่อย
เออ โอ้โอ้ปาด
มัน ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เออเออ
ไอ้แบบแว่งมามุดเดี๋ยวนี้เร็ว
ลำเพิ่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยน่ารักเลย โอ้ยผู้น่ะเพิ่นม่วนหลายอ่ะ
แต่
คนมาเฮือนหลายอ่ะ
ใส่บ่ได้ดิ
เข้ากันไหม
นางเสือดาว ใส่ปุ๊บ
สุดที่ยังมันคือหมอผีแค่มารุ่นนะ
เป็นคนละแบบเลยสิเลย
คนใช่ไหม
อ่ะมาบาดนี่นั่งถ่ากันจะข้าวพี่น้อง เพิ่นสิมาเสวนากัน เรื่องการเรื่องงานแล้วก็มาสังสรรค์กันจักหน่อยเพิ่นว่านะครับปิ้งปลา
อีหลีแล้วผู้ใดบอกว่าเขาหู
อันอิหยังก็พระเอกโบเมื่อล่ะบอกว่าหันกับน้องชมพู่
มาแล้วค่ะย่อแล้ว
อื่นคือว่าเป็นอย่าง
โอ้
อืม
เห็นแต่รถออกไปว่างั้นนึกว่าสิกลับมาอีกบ่กลับซ้ำตัวในเมื่อเลยตัวนั้น
เอาเมนเหรอ อยากเห็นว่ะก็
เสือดาว
เบิ่งให้มาส่องเบิ่งนำดูทางในพระอาจารย์เฮ็ดหยังว่าหั่น โอ้ยเนาะ โอ้ยบ่าวเฒ่าตัวนี้ ไอ้การใช้เราถ่ายคลิปอยู่บ่นี่โอ้แม่นอีหลีไอ้การใช้เราถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง
แซ่บเลยบัด
อีกนิดนึงเนาะ
ป๊าดโต
ว่าแต่จะหวานอ่ะ
บ่าวเฒ่าเราตำบักหุ่ง
ขอบคุณบ่าวเฒ่านะครับที่มากับจานลอยมาเนี่ย มาจากทางเดียวกันเลยเนาะ
ข่อยมาผู้เดียวบ่าวเฒ่ามาอีกโอ้ยบ่บาปปุกลุกเลยเนาะ
นี่ป๊าป๊ามา
เอ้ายั่วยั่วระบาดนี่ ป๊าดตำบักหุ่งโคกใหญ่อะเบิ่งอยู่ในกล้องไอ้การใช้ก็คืองามแท้
คนน้ำลายแตกไปแล้ว
อีหยังเกาะอีหยังเกาะบักม่วงกับอีหยังเกาะ บักม่วงกับบักอีหยังเกาะ
บักม่วงก็บันมากันนี่
ว่าจังไดเกาะคือว่าหลงสวน
ผู้ใดเอามาถามเมิดเฮียนเลยว่ามีผู้ใดรู้แต่ว่ากับมาก็เห็นแล้วก็เห็นมาว่างไว้นี่ว่าซั่น
เออไปเห็นอยู่ไสบัดนี้จังฮู้บัดนี้
ไปเห็นอยู่ในคลิปบัดที่นี่โอ้ยหามึงเอ้ยว่าเราบ่ได้เอามาให้เรามา
โอ้ย
ครับบ่วัน
ไม่ซื้อ
ฮะ เอามา
เอามาฝาก
ว่ามันเอามาขาย
เอามาฝากเอามาฝากซะนี่
มัดอ้อมป้อมแอมแป้มเหมือนแบบของฝากจริงไหม
นี่ก็ของฝากแล้วเนี่ยบักขามป้อมกับบักม่วงนี่เห็นเพิ่นมากินสม แม่ม่านคือสิมักอยู่ดอกซะเลยมาฝากซะนี่
เก็บปูไว้
ไม่ยังอ้ายเพชรติ
แซ่บหลายเพชรหลาย
เก็บปูไว้
เปิดตัว
สำหรับพี่น้องทุกคน
แปลอยู่ไสกว่าป่านั่น
บ้านเคลื่อนมันพ้นงามนี่แหม่อันสะพานมันพ้นงาม
มองน้ำท่วมนี่แม่นบ่
เออ
โอ้ทีมงานไอ้อันเขาตั้งหลักอยู่หั่นบ่เห็นติซะดอกแต่เขาหมู่เบิดแล้วเหรอ
เห็นแตะมูแกเรียกวุ่นวุ่นอยู่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ ทีมงานกู้ภัยนั่นน่ะ ว่าสิแวะเข้าไปก็บอสโจพาไปถ่ายคลิปอยู่อันบึงอยู่อันหยังก็อยู่อัน โกสัมพี บัดนี้ถ่ายคลิปแล้วว่าสิเข้าไปเขาแล้วล่ะเขาเลิกแล้วเท่านั้น สิไปตั้งฐานทัพตรงไหนอีกบุ โอ้ยแดงจึงคือพี่น้องไอ้ตำบักหุ่งปุกลุก ใส่ถาดละบัดนี่
จะได้เพลง
เป็นจังได
สุดยอด
ยกปมือเลยแสบปมือสินั่น
กัดโบมือ
เตบีบักนาว ป้าป้าสนะ
ผมเรียวๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้กล้องกำลังตำกันครับพี่น้องครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับอาจารย์
มาแล้วครับ วันนี้
เอ้า
อันยางลงนี่เป็นไฟจะลงไปจังไหน
เราก็มาเดทกันนะครับผมวันนี้เรามาเดทกันนะครับนี่เรามาเดทกันหลายคนนะครับผม
ครับมวนซืนหัวเซลเลยพี่น้องเลย
โอ้ว้าว
โอ้
เอาซ่อนมา
ปาดพุ่นน่ะเปิดไปอีกกล้องนึงนะ
ใช้มือไหมค่อย
ให้ได้ท่า มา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 
นี่
ขอเก้าอี้เขียวๆน้อยหน่อย
เออ
เราก็มาเดทกันนะครับผม
เป็นจะได้บ่มีข้าวเหนียวก็ดีข้าวเหนียว
เราก็
นี่เด้กินกระปุ่นนี่ได้แท้หนาเว้ย
พูดเร็ว
นั่งเงียบไปเลย
กระปุ่นยังคือเหลือคือแหล่แต่กระปุ่นเขากำนี่นี่
เอาข้าวญี่ปุ่นมาให้นาง
ได้อะไรกินวันนี้นี่อันนี้
โอ้กระปุ่นเขากำ
เดี๋ยวค่อย
แซ่บแซ่บ
อันนี้
ปั้นได้
สมบักเสียน
โอ้ย
ของพ่อบัว
สมบักบัวติ
สุดยอดแล้วนี่แม่
สมบักบัวว่าเสียอันว่าเสียต่อแม่ขั้นมาให้อยู่
มักแป้น
สมบักเปลี่ยนสิ
บ้านแม่
เอาจานมาแบ่ง
ว่าเสียต่อแม่ขั้นมาอยู่บ้านก็ดี
กูลูกไอ้มังสีแล้วไอ้หูได้ว่าแสบเลย
นั่น
แซ่บผมชิมแล้ว
ถือใจเลย
โอ้นี่คือคำชมยังไม่ได้กินจากปากบอสนะครับ
ยังไม่กินแต่ดูสีก็รู้ไงส้มตำดูสีก็รู้
เอาสดมึงดู
มาเอาส้มตำมาแบ่ง
คำใหญ่ๆ
งำ โอ้ แซ่บพักแซ่บแน่
สมผู้เพิ่นคืออยาก
ปูครับ
ผู้เพิ่นคืออยากอ่ะ
เนี่ย ตำทั้งทีได้ของสุดยอดเลย
ไหนชิมด้วย
ถึงเทียนั่งติดตำมันจะหวานกับเปรี้ยวกันไป
แซ่บแซ่บ
เอาเราแบ่งไป
เอา โอ้ยผักอัน
ดูบอสกินบอสกินน่าอร่อยมากเลย
ผักไฮโดโปดิกตัวนี้
ผมว่ารายการหนุ่มโจโซเซ้งโซแซ่บต้องมาอีกแล้ว
เนาะ
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้วยาย
คือบอกแท่งไก่กันเดี๋ยววะ
เอามายับ
มันต้องมาที่แหละมันต้องมาอีกแล้วแหละ
พี่น้องพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอกินก่อนเด้อ
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
เอาสิบ่ทันเขาติ <laughs> คือฟ้าวแท้ คือฟ้าวแท้อ้าย
ท่านเขาเนาะ
<laughs> เฮ็ดตามบักฮวงมาคลิปนี้เอาความนี้ก็เด้อว่าซั่นว่า
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
เอาบรรยากาศเก็บมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ
เอาสองถึงสองเอาไหม
เอาจานมาอีกนะจ้า อร่อยไหม
เป็นจังได๋ก็สมพักเป็นจังได๋ก็
เอาแกะแกะแกะ
สมพักเบิดละติสมพักนั่น
นั่งขอจานกับสอนอีกนะจ้า
เอ้ ยเอา
โอ้ยอันนี้เด้อแสบ
ยายเถอะมาอีก
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เด้อนี่เด้อ
ไอ้เถอะมาอีก
เอาเลยครับเอาเลย
กินกับปนเด้อนี่นะ
นี่ค่ะจารย์โอเดปคอม
เห็นตำบักหุ่งแล้วข่อยย่าน
หมายถึงว่าคนทั่วไปที่กินเขาได้ไหม
เดี๋ยวขอมาแม่หญิง
เออ
เขาหมอบักแง่ยุ่ยน่ะกินบนนั่นอยู่
ฮะ
หมอบักแง่คั่วไหมเจ้าไหม
เขา เขาเจ้าตัวนั้น
เขาเต็มเลยเนี่ย
เออ
ทำไมอ่ะ
หมายถึงไอ้พากันไปกินเขาไหน
มันยังเต็มหม้ออยู่เลย
มันพ่อบ่
มันยังเต็มหม้ออยู่เลยหม้อข้าวอยู่นั่นน่ะ
แมนอยู่หมอบักแง่ยังเต็มหมอบักคักได้หมอยุ่ย
ข้าวกล่องก็ยังเหลืออยู่มั้ง
เขากินข้าวกล้องอะไรบอด
จะเอาก็มีอีกอยู่
ข้าวกล้อง ข้าวกล้องก็มีข้าวเจ้าก็มีเต็มอยู่บ่
อืม
ก้อนอะไรจ้า
เอายาวดึกรถได้ดึกรถคอยเบิ่งสีสันตำบักหุ่งเลย
เชื่อเขามาไหม
ปื๊ดโถมาพี่มาพี่
แซ่บ
เปล่าเท้ามานั่งพี่ข้างก้อยพี่
กินรอบแรกนะวะ เดี๋ยวเอาปลาตัวน้อยๆมากินก่อน เนี่ยตัวนี้
นี่สมเราอยากอีหลีไอ้กันใช่พี่น้องเอ้ย
คอยมากินตำหงกับ
เอาดึก
อันนั้นมันย่างอันเตา
ปิ้งปลาปุกลุก
นั่งไปหา
ป้อนกันบ่สองคนป้อนกันได้เด้อ
โยว่าถอ
เอาน้ำปลามาหน่อยเผื่อ
งับ
มา
โอ้บ่แซ่บก็บ่ได้กินแล้ว
บ่บอกไผเหรอ แซ่บบ่บอกไผว่าซั่น
ไม่ปลามันอันนี้
ปลาแต่มุงไม่ที่เด็ดเลยแต่มุงปลาแซ่บปากแดงเนาะมันได้เด็ดเนาะ
ปลาตัว
ปลากับคนแบกกุ้งตัวนั้น
โอ
เออป้ลาตาคนแบกกุ้งยังไง
กระปูตัวนั้นน่ะ
เอออีปูตาคนยัง
อีปูตา <laughs> ตาคนเลื่อยไม้
อ๋ออีปูมันสุดๆ
เอานี่คนแบกกุ้งนี่
แซ่บครับพี่น้องนะครับผม
คือยุงมาจากเนาะ
ผู้ใดต้องการน้ำปลามาพี่ปุกลุกมาพี่
บอมันมีปูดองมันเลยแซ่บครับ
เอากิน
มันหอมปูไง
กินอยู่หน้าทานบังไฟเนาะรสชาติมันเลยเด็ด
ต้องอันเอียงก่อนเขาจะว่า
ปุกลุกนะครับผม
บักตัวใช้ของกินบ้าง
นะครับบ่ว่าจะเป็นปลาย่างนะครับตำบักหุ่งนะครับ
ข้าว
โยยางโยยางกันกินไปแต่เสียบพี่น้องเอ้ย
เก้าคืนมึง
ข้างบนเลย
ว่า
มันเข่าเทียวเดียวนี่น่ะแปดตัว
ลำเพลินมาอยู่ตรงนี้
สะดุ้งนั่น
ปลานิ่นเออ
โอ๊ยเอาพัดลมมาเปิดแน่ห้อน
มื้ออื่นไปบ่
พี่การขอ
ขึ้นมา
โอเคเอิ้นได้เด้อ นอนอยู่เต็นท์
ทุ่มไปน้ำกันนั่นอันนั่งไอ้น้ำชนนั่นเขาจะซี่ตัว
เด้อ
ยุ่งสิแหละ บู๊
ร้อยจังหูนี่
ยงามค่ะเขาได้บักลาย้
โอ
อันยังก็บ่ลุกได้หมดนะ
เอิ้นได้เด้อมื้ออื่นเอิ้นได้เด้อ
เขาได้ลาย
ชวนได้เด้อมื้ออื่นเด้อ
บ่ไม่หมายถึงว่าเธอยกที่เดียวมันนี่
ชวนเด้อ
เทียเดียว
แปดตัวนี่นะ
น้องนั้นได้ที่แรกได้ตั้งน้อยๆยังสั่น
บอสผักดองอร่อยมาก
มันสิมาเป็นกลุ่ม
อร่อยจริงๆซอ
ไม่ได้บ้านแม่
ขันมันอยู่ในอันสะดุ้งเขามันสิเกี่ยวรวยรวย
สมพักเสียนน่ะ
มีคนถ่ายคลิปบ่
หลาย
เต็มที่
แต่ว่าแต่ผู้เฒ่า
<laughs> มีแต่ผู้เฒ่าใต้คลิป
อยากพอได้ ยกสะดุ้งคนเบิ่งดีดีเลย
ไป
แมนแมนแมน
บัดว่าพักกันเฮ็ดหยังนี่อันนี้เขาเอิ้นนี่หยังนี่ทุกคนบ่เคยนักเที่ยพะนะเอา
สะดุ้งบ่
อะไรก็แซ่บเลยอร่อยไหม
อ๋อ
สะดุ้งสามดวงตัวข่อยนี่แหละ
ครับซอ
โอ้
นอกนั้นมีแต่เหีย
เอาสวยป่ะเนี่ย
เอาดึกดึกดึกซะนะ
นั่งเผ็ด
บอสชิมหรือยังนี่
เผ็ด
เพิ่นเผ็ดสอเพิ่นเผ็ดเด่น
สมพัก ป้าสิให้เฒ่าแม่คั่นมาอยู่ยังวะ แต่ว่าตีนเราเป็นแผลเราเลยบ่คั่นให้
โอ
ช่วงนี้
้
โอ้ ยเนาะ
ห้าเดือน
ตะกี้เราก็คั่นอยู่ดอกช่วงนี้ตีนเราเป็นแผลเราลงหน้าดูหลาย
ให้เราใช้ถุงเอา
เหยียบเอาคือก่อยนี่วาย
มันหยดแท้
โอ้ย
เขาบ่ค่อยกินเลยเนาะ
ตัวซีเรียสหลายกับเอานัวหัวมวนได้ไหม
คันบ่เฮ็ดปลาร้าสับเขาก็บ่ค่อยเฮ็ด
นี่ตัวบอกส่วนนี้เราเล็บครบเลย
มีหลายบ่
เจ้าของสวนส้ม
ค่ะไรค่ะ
บ่แม่นส้มเขียวหวานเด้ส้มผักเสียนเด้เจ้าของสวนส้ม
ว่ามันแก้มต่ำแล้วมันแซ่บแล้วมื้อนี้แซ่บครับ
เอออุ้ยยุ่งไหม เออเอา
ไม่บอสหูซีดอก
เอาละเอาซ้ำนี่คือกันละพี่น้องกันนี่ก็ดี
ยุง
แซ่บบ่
โอ้แซ่บน้องไรออกสมอสิ
ย่องแม่อสมอได้แหมพวกเราตำแซ่บ
บ่แซ่บอีหลีตำหุงมัน
แซ่บอีหลีเด้เนี่ย ตื่นตันดังเลย จะปากจะปาก
แล้วปลามันร้อนๆด้วย
มาไอ้ซีมน้ำแม่บาดนี่เอาละ
ปลามันสด
จวดจวด โอ้ก็สิถือใจเพิ่นเนาะจมอยากแต่โดนๆแล้วหั่น
ไป
พูดเด้
ครับก็เลย
บ่ปิดคลิปง่ายบ่ได้กินง่ายเด้อ
เอาเลยครับเอาปิดคลิปแล้วครับสันเพิ่นบอกแล้วปิดคลิปเลยกินเด้อเพิ่น
1 กิโลกับต่อทีหนึ่งดอก